ครับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมที่พอเที่ยงได้เดินทางมา <coughs> หาปู่เจกในช่วงกลางวันครับผมเพราะว่าจะพาสร้างเพิ่นมาเบิ่งสถานที่ ที่จะสร้างศาลให้ปู่เจกนะครับท่านผู้ชมก็เลย พาสร้างแล้วก็พา ปู่มานั่งเบิ่งว่า ปู่เจกเพิ่นจะให้พอเที่ยง ตั้งศาลอยู่ตรงจุดใดนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วก็เลยต้องเดินทางมาเป็นช่วงกลางวันครับผมบ่ท่านได้มาขอดอกครับมื้อนี้บ่ทันแม่นมาขอครับ เพิ่งมาเบิ่งครับมาเบิ่งสถานที่ว่าจะตั้งศาลจังซี่นะครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาย่างไปเบิ่งครับ แต่พาท่านผู้ชมมาเก็บภาพบรรยากาศ ฝายน้ำล้นนะครับ ดูครับดู นี่ครับจะไหลลงไปด้านล่าง ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านบนครับนี่ เห็นบ่ครับปู่เจ๊กก็อยู่นี่เองครับปู่เจ๊ก ปู่เจ๊กอยู่ตรงจุดนี้ครับ โอ้ยแม่งอันนี้ก็จอตาเนาะท่านผู้ชม นี่แหละครับที่เสียงน้ำดังแห้งๆช่วงพอเที่ยงเดินทางมาแต่เริ่มแรกๆนะครับมันเป็นช่วงหน้าฝน น้ำล้นฝายมันก็จะจะดังแห้งครับเพราะน้ำช่วงนั้นน้ำไหลอยู่ดีครับท่านผู้ชม ไปครับไปเบิ่งที่บริเวณที่จะตั้งศาลปู่เจ๊กครับว่าจะได้ตรงจุดไหนครับผมแต่ว่าก็น่าจะคิดว่าจะบ่หนีจากหัน ไกลดอกครับเพียงแต่ว่าจะเป็นตรง จุดด้านหน้าที่มีศาลหรือบ่ครับผมไปเบิ่งนำกันเลย ของเขาเจ้าบ่
คนใหม่ไหนน่ะเถื่อ
แสดงว่าเขาเจ้ามาขอ หลังจากนั้นเนาะ
ผู้สารเราคนให้พระอาจารย์แล้ว พระอาจารย์มีมีคนมาอยู่
มักมามักนัดเฮามีบ่
บ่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 มีบ่มี
บ่มีครับบ่มี
เก็บเมื่อเบิดค่ะพระอาจารย์
เก็บ มันมัน
กล้วยก็บ่แม่นเนาะ
กล้วยก็บ่แม่น
กล้วยก็บ่แม่น
อืมเห็นบ่เขาเจ้าก็มาขอ ผู้ใดแล้วมาขอได้อยู่บ่บุ
สงสัยสิบ่ถูกตัวจัง
มิตรที่ดี
พระปู่เพิ่นมาให้ดอก
เอาเด้อ
นี่ครับท่านผู้ชม
ให้พระอาจารย์เด้อ
ด้านนี้ก็เป็นลำห้วยลำห้วยที่ไหลลงไปฝายนี่แหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมย่างเบิ่งภาพบรรยากาศ ตอนกลางวันครับท่านผู้ชมนี่ เพราะว่าบางท่านก็เดินทางมาแต่ด้านนั้นครับท่านผู้ชม ด้านนี้เดินมาอ้อมอ้อมอ้อมมาเข้าตรงนี้ครับนี่มาเข้าตรงนี้ก็ได้ครับ จะเป็นเส้นทางเดียวกันครับ นี่ครับ แต่ว่าช่วงขันมากกลางคืนมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นครับตรงช่วงช่วงนี้ครับท่านผู้ชมเพราะเที่ยงก็บ่บ่เคยเห็นจากเถื่อดอกเพิ่งมาเห็นมื้อนี้แหละครับได้มาพาท่านผู้ชมมาย่างเบิ่งครับ มาเดินดูนะครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นกอไผ่ครับกอไผ่ กอไผ่เหลืองอ๋อ มันจะมาสุดแค่นี้เองเนาะ ถ้านั้นก็ไปบ่ได้ครับท่านผู้ชม อืม ก็ไปได้อีกอยู่บ่นี่ โอ้ย่าไปต่ออีกได้ครับผุนพูน ถ้าเป็นรถ แตกๆหรือว่ารถไถหน้าน่าจะไปได้ครับ จะเดินไปได้ นี่แหละครับความยากลำบากก็จะมีอยู่ นี่สิแหละครับยังสิ่งของที่เอามา ที่ขนมากก็น่าจะเอา ลงไว้ ช่วงที่รถจอดแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ต้องทยอยขนมาอีกต่างหากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าไปสั่งเข้ามาเขาน่าจะลงให้แค่นั้นครับ โอ้รถจอดจะพุ่น นี่ครับท่านผู้ชมช่วง ที่ปู่พามาใหม่ๆครับก็ปรากฏว่ามานั่ง นั่งอยู่ด้านนั้นแหละครับนั่งอยู่ฝั่งนั้น แล้วน้องไอก็ได้ยินคล้ายๆมีคนเดินอยู่ในน้ำนี่แหละครับท่านผู้ชม คล้ายๆมีคนเดิน อยู่ในหนองน้ำ เสียงดังจบจับจบจับอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมช่วงที่มาใหม่ๆน้องไอจะนั่งอยู่ช่วงประมาณนั้น เห็นบ่ครับน้องน้ำนี่เป็นน้องน้ำได้ยินอยู่เรื่อยครับ เพราะว่ามาหาปูผู้ปูก็อาจจะออกมาหาลูกหลานอย่างสินะครับท่านผู้ชมก็เลยเกิดได้ยินเป็นเสียง ยางน้ำอย่างสิครับท่านผู้ชม
เอาน้ำมะพร้าวมา เนี่ยกูจะให้เลขล่างไป
สาธุ
เลขบงค่อยมาเอา
ครับ
ยังไม่ได้
จ้า
เอาดูกไม่คึงเอาบอ ให้เลขล่างประกอบ
ครับสาธุปู
ตั้งหาซื้อเลขลอตเตอรี่ไว้
ครับ
แปดห้านะ
สาธุ
แปดห้าสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วมันจะค่อยมาเลยไหม
แปดห้า กูว่าไม่ถูกตั้งแต่เสาเข่งอีก
สาธุ
สาธุ
อืม ชอบไหม
ชอบครับชอบ
ชอบ
แล้วปู่ให้ตัวใดก็ชอบ
ครับ ปูให้ตัวใดกะแม่นล่ะครับผมเพราะว่า
แล้วก็ก็ไปส่งเลย ชอบมั้ง
พระสงฆ์ชอบไหม
ชอบอยู่ครับ
หรือว่ามันจะเครื่องไหม
ลูกพวกเลขพวกปู่ไม่เคยเคลื่อนครับ
ไม่มีเครื่องหรอก
ก็สิบ่ได้กลับหัวดอกเนาะปู่เนาะ กลับบ่ได้ดอกงวดนี้
มันกลับไม่ได้หรอกเว้ยนะ
สาธุ
แน่นหน่อยนะครับว่า
ครับผมตามที่ปู่เจกได้ลงมาประทับร่างของปู่สามแปดแปดปู่ก็บอกว่าต้องรื้อถอนศาลเก่านี่ออกซะก่อนครับท่านผู้ชมเพราะว่าปู่ลงมาลำบากครับเขามีศาลเก่าฉะนั้นแล้ว พอเที่ยงก็ต้องไป คุยกับพราหมณ์ครับเพราะว่าพราหมณ์เพิ่นจะมีวิชาอาคมที่ว่ามาขอรื้อถอนได้ครับผมบ่แม่นว่าจะรื้อถอนซื่อๆได้ครับผม ตามที่ปู่เจกเพิ่นบอกให้เฮ็ดอยู่ตรงนี้แหละครับผม เราให้รื้อออกเลย ที่เป็นศาลเก่านี่ครับ แต่ว่าก็คือเก่าครับท่านผู้ชมปู่เจกลงมาแล้วก็เพิ่นก็บ่ให้กลับบ้านซื่อๆครับปู่เจกก็ให้บอกให้เป็นเลขล่างไว้ก่อนเลยครับท่านผู้ชมบอกว่าให้ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานเอานำไปซื้อเป็นฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเด้อว่าซั่นนี่ครับตัวเลขที่ปู่เจกลงมาเพิ่นก็ให้ กลุ่มคณะของลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานครับเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา นี่ครับ แปดห้านะครับท่านผู้ชมตัวเลขที่ปู่เจกลงมาประทับร่างปู่สามแปดแปดแล้วก็ให้เป็นหวย ตัวล่างครับคือแปดห้า ส่วนอีกสามตัวบนปู่บอกว่าอีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาเอาครับผม อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาเอา ปู่บอก ก็เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับแปดห้าครับแปดห้า แปดห้านี่คือเลขที่ปู่เจ๊กลงมาประทับร่างปู่สามแปดแปดครับ บอกให้ไปให้ลูกหลานเอาไปนำไปซื้อเป็นฉลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผมงวดของวันที่ สิบหก ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ไปเบิดสุคนล่ะครับท่านผู้ชมเหลือแต่พอเที่ยงคนเดียวครับบัดนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชมกะ คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนกะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาเฮงๆรวยๆกันสุขสุขคนเด้อครับคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปละครับเพราะว่าเพิ่นเมื่อเบิดสุขสุขคนละครับไปละครับ กลับมาเด้อปู่เจกน้องเพชรเอ่ย